รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อส่งเสริมมิตรภาพระหว่างเพื่อนและการใช้ชีวิตคนเดียวพิเศษโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
วันนี้เนี่ยนะก่อนที่เราจะอ่านราชโองการเนี่ยผมอยากจะให้ท่านได้ให้คิวก่อนเขาเรียกว่านับถอยหลังประกาศก่อนที่ฮ่องเต้จะออกมา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันภาษาจีนทั้งนั้นเลยให้กล้องดูคุณอ่าน
ก็ภาษาจีนนะสิ
คุณอ่านออกเหรอ
อ่านออก
คนจีนหรือเปล่าเนี่ย
หน้างี้คงจริงอะดิ
ถ้าพ่อเรียกอะไรเอา
เตี่ย
แม่
อามา
น้องสาว
อาหมอย
พี่เขย
ไอ้ทิศ
ทำไมเป็นไอทิศ
มันศึกเพิ่งบวช
ไอ้เหี้ยเขามีแต่บวชเพิ่งศึก
เออ
อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยขอให้ไพร่ฟ้าประชาชนทุกท่านเตรียมคุกเข่าคำนับฮ่องเต้เตรียมรับราชโองการ
เออ คารวะท่านฮ่องเต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คารวะใคร
ฮ่องเต้
ดูไงก็ห้องต้อง
ฮ่องเต้มาไหมครับ
มาครับ
เออฮ่องเต้มากี่คน
สอง
โอ้ยเสียงดังๆหน่อย
ฮ่องเต้
เสียงดังหน่อย
เติมเติมหน่อยสนมฟังท่านสนมสิ
สนุกหน่อยนะ
เออ
ได้ไหมครับ
มากี่คนฮ่องเต้
สอง
เอ
เออเอออย่างนี้แหละ
อมันต้องอย่างนี้
เออ
มากี่คน
ครับ
จังหวัด
ครับ
ปทุม
เพชรบูรณ์
อำเภอ
อุทัย
จังหวัด
อุทัย
มึงคุยกับมันเถอะ ไม่เอาแล้ว
มึงไงคุยไม่รู้เรื่อง
เอางี้
เออ
เคลียร์เคลียร์เลยนะ
ว่า
วันนี้ที่พวกเราแต่งชุดจีนๆกันแบบนี้เพราะว่าผมเนี่ย พามาเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่สุดยอดอันดับต้นๆที่แบบเกี่ยวกับเรื่องหมาล่าและที่นี่คือสุดยอดของสุดยอดของสุดยอดของหมาล่าที่มาเปิดสาขาใหม่
จริงเหรอ
หลงหมาล่าครับ อยู่ที่นี่เลยครับบาโว บี เค พระรามเก้า
ฮ่องเต้ครับเดี๋ยวผมจะพาฮ่องเต้เดินไปฮ่องเต้ตามผมมานะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเลย ฮ่องเต้โทษโทษฮ่องเต้อย่าประหารเขาเลยนะฮ่องเต้
ลงโทษมันนั่งเฮ้ยมันทำผิดร้ายแรงข้อหาจะปอบปองประชนฮ่องเต้ฮ่องเต้จับมันเอามันไป
จับผมจับผม
ตัดผม เขาเขาไม่จะตัดหัว
เดี๋ยววันนี้ พี่หน่อยจะไปเป็นแขกเซอร์ไพรส์ให้ออส อ่าออสมันจะไม่รู้ว่าพี่หน่อยมาเดี๋ยวมันเห็นมันคงดีใจละแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ปิดหน้าปิดตาหน่อยอาจจะต้องเติมแก้มอะไรอย่างนี้หน่อยอ่าฮะ
แต่อย่าให้เห็นผมขาวๆนะ มันเรียกพ่อหน่อยทันที
เอาเป็นว่าจำไม่ได้แน่นอน
จำไม่ได้หรอกครับถ้าแต่งขนาดนี้ อ๋อจำกูไม่ได้หรอก จำพ่อหน่อยไม่ได้หรอก เชื่อเลย
เอ้ยแต่ว่าถ้าเราจะเดินดุ่มๆเข้าไปเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราจะเก้ๆกังๆอายเขาเดี๋ยวเขารู้ว่าเราไม่เคยมา
เออทำไง
ผมนัดไว้แล้วคนหนึ่งคนนี้นี่สียำปึกผมเลยพี่ชายเลย
ผู้นำอ่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โน้ต
ไม่ใช่
ผมชื่อบูมครับผม
ชื่อบูม
โอ้โหจำผิด
ไปเรียกโน้ตไหนยังบ้า
จะจะจำสร้อยไปจำแหวนว้ายหยอกเล่นพี่บูมพี่บูมโทรโทรมาถาม
อ่า ไม่ได้จำนั้นพี่บูมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
กันแล้วโทรมาถามกันแล้ววันนี้พี่บูมเนี่ยจะพาเรานะไปดูทุกซอกทุกมุมหรือพาไปกินของอร่อยที่หลงมาล่าด้วยนี่พี่บูมนี่น่ารักนะ
นี่จัด เหรอ อ่า
ทำงานก็ดีบริการก็ดี ทำงานเดือนแรกมาทำที่นี่เดือนแรกมีรถ
เฮ้ยเดือนที่สอง
มีบ้าน
เดือนที่สาม
มีนาคม
จริงครับพี่
ก็เขาบริการดีเห็นไหมยิ้มแย้มกับลูกค้าเออพี่บูมจ๋าผมถามหน่อยครับว่าอยากจะรู้ว่าหลงหมาล่าเนี่ย ชื่อมันมีความหมายหรือมีที่มาอะไรยังไงบ้างครับพี่
นี่ครับอาหลงแปลว่ามังกรครับผม
อ่าเหมือนเฉินหลง
อ๋อ เออเออเออ
อะไรอย่างงี้มังกร
อืม
อันนี้ด้านหน้าจะเป็นห้อง วี ไอ พี ของร้านเรานะครับผมห้อง วี ไอ พี อันนี้ก็คือลูกค้าสามารถจองล่วงหน้าได้แล้วก็จะมีพนักงานให้ประจำห้องครับ
รับได้ประมาณกี่คนครับ
อืมหนึ่งห้องจะได้ประมาณสิบท่านครับผม
โอ้โหเรามาจัดปาร์ตี้กันที่นี่ไหม
ได้เลย
แล้วก็ถ้ามาเยอะกว่าสิบท่านก็จะสามารถเปิดหากันได้นะครับ
เหรอ
ใช่
แล้วพี่บูมจ๋าเอ่อร้านหลงหมาล่าเราเนี่ยเปิดทุกวันไหมครับ
อ่าเปิดทุกวันครับผมจะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงหกโมงเช้า
เฮ้ย
เฮ้ยหกโมงเช้า
ใครมากินนะพี่พระเหรอ
ไม่ใช่
หกโมงเช้า
ก็มีลูกค้ามีชาวต่างชาติมีคนจีนก็มากินกันหกโมงเช้านี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมส่วนใหญ่จะมีหลากหลายครับผมเพราะว่าอ่าร้านเราครับจะมีการแสดงหลายอย่างด้วยเช่นงิ้วเปลี่ยนหน้ากาก
ฮะ
ฮะ
อ่า
อะไรนะ
เป็นงิ้วเปลี่ยนหน้ากาก
ผมมีนักแสดง
เปลี่ยนหน้ากาก
เปลี่ยนหน้ากากเหมือนกัน
ถึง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 
ตึงตึงเว้ยตึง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 ชงซะชงแล้วมาสีสามซอยเฮ้ยตึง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 อ่ะชิงตึงตึงตึง
สี่มาสี่สามซอย ดูหน้าแรกก่อนนะครับ อ่ะ
อ้าวชีมาสีสองซอยเฮ้ยตึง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 โตชิงตึงตึงตึงซอยยาตึงสีสองซอยเฮ้ย
สี่มาสี่สามซอย จำหน้าไว้นะครับ อ่ะ สี่มาสี่สามโซ่ เฮ้ย
อะไรอะ
สามหน้ามึงเหมือนกันทุกหน้าเลย
เอ้าทำไมอ่ะก็คนหน้าเดิมไม่มีหลายหน้า
อ๋อหลายหน้าครบไม่ได้เออ
อ๋อแล้วมีอะไรอีกพี่
มีโชว์เปลี่ยนหน้ากาก
อ่าแล้วก็จะมีการแสดงกู่เจินครับจะเป็นดนตรี
กูเจิ้งนะพี่บูแล้วโชว์นี่มีทุกวันไหมครับ
อืมมีทุกวันครับผม
อ๋อถ้ามาลูกค้ามาปุ๊บจะมีโชว์ทุกวันเป็นวันละรอบละรอบอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับ
อ่าถ้าใครอยากมากินที่นี่ผมบอกเลยว่าอาหารก็อร่อยมีโชว์ด้วยร้านก็สวย
เออ อ่า เดี๋ยวไปดูตรงนู้นหน่อย
เออเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน
ไปพี่ไปพาไปไหนต่อดีพี่
อ่าเดี๋ยวจะเป็นห้อง วี ไอ พี รูปแบบหนึ่งนะครับใช่ครับ
อีกห้องหนึ่งอ่ะ
อ่าเอ้ยมีสองรูปแบบอันนี้เป็นโต๊ะกลม
ไปไป
ใช่ครับอันนี้จะเป็นหม้อเดี่ยวครับผม
โต๊ะกลมที่ทำการ์ตูน จ๋า
อ่าถ้าร้านเราครับจะมีชั้นสองด้วยนะครับผม
ชั้นสองเหรอ
อ๋อเหลาเต้ง
บ้านออสมีกี่ชั้น
ห้า
ห้าชั้น
ห้าชั้นครับชั้นแรกทำอะไร
ชั้นแรก ชั้นแรก
เปรี้ยว
ชั้นแรกเปรี้ยว
ไว้ปลูกมะนาว
อ๋อ
ชั้นสองอ่ะ
ถาม
ปลูกมะขาม
อ๋อ
ชั้นที่สาม
จะ
ปลูกกระเจี๊ยบชั้นที่สี่
อ๋อ
ลำไย
ปลูกลำไยและชั้นที่ห้า
ไม่มี
นี่อ้าว
อ่าขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
ผมมีอะไรที่อยากจะบอกมานานแล้วครับผม
ชอบพวกผมอ่ะ
ชอบพวกเราได้ชอบพวกเรา
ไม่ครับอ่าไปกันต่อดีกว่าครับผม
อ้าว
ไอ้เหี้ยอยากจะเล่นตั้งนานแล้วมั้งกูว่าตั้งแต่สงสัยรีบกลับบ้าน ไม่ไอออสอะ <laughs> เอารีบไปแล้ว
โอ้โหนี่ก็เป็นอีกห้องวีหนึ่งที่สวยงามมากเออ
เอาทั้งหมดนี่กี่กี่ที่พี่
อ่าจะนั่งได้ประมาณสิบหกท่านครับผม
โอ้โหสิบหกท่าน
โอ้ก็เป็นห้องใหญ่มาที่นี่อาหารดี มีโชว์ด้วย
ไม่มีห่วยโชว์ดีด้วยจะบอกให้
ออส
ไป
อ้าวโอ้ยกัด มึงให้ใครมาต่อเนี่ย
ชวนทุกคนไป
มึงไม่ได้ดูเลยมันต่อได้เปล่า
ลิเกได้ไหมครับ
ได้
เป็นลิเกมากี่ปีครับ
ห้า
ห้าปีงั้นร้องลิเกเกี่ยวกับหมาล่าได้ไหม
ได้
ได้นะเตงเต
ร้องไปเลยนะ เตงเตงเต
งเต งเตงโป๊ปะทิ้งเทมแต่แดงตุงทุงโป๊ปะตึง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 
ง เตงแต่ลามเลย อ้าว
จะเกจะจ้า
ทำทำชื่อ
จ้าปูจ้าพระปั่นจน
ติดตับติดแทม
จึงจึงจึง
อย่าเป็นจะเกจนจน
เออภาพติดแทม
อย่ากากลัวปลาจนตาพระ
ปั๊บปั๊บแทม
ก็เป็นจะเกจะจ้า
แทมแทม
จ้าปูจ้าพระปั่น
เดี๋ยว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 
อะไร
งงไหม
ทำไมไม่มีหมาล่าหมาล่าอยู่ไหน
มีฟังดีๆบอกผมเป็นลิเกนะจ๊ะ
เออแล้วก็
บ้านอยู่ท่าพระฝั่งธน
เออ
และเขาเนี่ยไม่คิดจะสนเลยว่าจะไกลแค่ไหนเขาก็อยากจะมากินที่หลงมาล่า
อ๋อกูดูแล้วมึงอ่ะก็จะบ้าเหมือนมันแล้วนะ อะไรของมึงกูได้ยินแต่ท่าพระฝั่งธน
ก็บ้านมันอยู่ตรงนั้น
พี่บูมร้องท่าพระฝั่งธน พามานั่งที่โต๊ะตอนนี้โต๊ะใหญ่มากเลย
นั่นนะดิแล้วอลังการด้วยแล้วหลังจากกินเสร็จเนี่ยผมจะบอกเลยนะว่า
อลังการมาก ว่า
เดี๋ยวเราพาไปไปดูโชว์ตรงกลางน้ำกัน
เหรอ
เออที่นี่เขามีโชว์ด้วย
แต่ แต่หน้าตาพี่จะเหมือนคนจีนแต่พี่จะบอกน้องหน่อยว่า
ว่า
พี่เองไม่เคยผมไม่เคยกินเลยพี่
โอ้โห พูดออกมาได้
มึงเคยกินเหรอ
ไม่เคยอ่า
อ่ามาขิงกูหาป้าเหรอ
ก็ไม่เคยเหมือนกันถึงเรียกพี่บูมมาไง
พี่ผมครับ ถ้าจะมากินที่นี่ควรจะแนะนำอะไรสั่งหมูก่อนน้ำซุปอะไรยังไงช่วยบอกหน่อยพี่
อ่าอันดับแรกนะครับคือหม้อร้านเราครับจะมีทั้งหมดสามแบบ
ครับ นี่
จะมีหม้อแบบหนึ่งช่อง
อ่า
สองช่องนะครับ
ครับ
เราก็จะมีแบบสามช่องซึ่งลูกค้าสามารถเลือกน้ำซุปได้ตามใจชอบเลยครับ
อืม แล้วแต่เราเลย
ใช่
ครับพี่
ส่วนน้ำซุปของร้านเราครับก็จะมีทั้งหมดจะมีเป็นหม่าล่าครับ
ฮะ ครับ
อ่ามะเขือเทศซุปเห็ด
ครับ
แล้วก็เป็นไก่ตุ๋นกระเพาะปลานะครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวอ่าซุปกระดูกหมูครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นไก่ตุ๋นมะพร้าวนะครับ
เออแต่ถ้าเป็นเซตเอ่อเนื้อ
เลือกน้ำซุปเสร็จแล้วครับยังไงต่อ
เออไปไงต่อพี่
ต่อไปก็จะเป็นพวกเมนูแนะนำของร้านเรานะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นพวกเนื้อต่างๆ
อ่า
ซึ่งความจริงแล้วครับทุกอย่างของร้านเราครับจะเป็น signature หมดเลยเพราะว่าร้านเราครับเป็นต้นตำรับจากจีนแท้ๆ
เอ
เออ
อจีนนะออส
อะไรก็อะไรก็คือเป็น signature หมดเลยใช่ไหม
ถ้าออสชอบกินออสชอบกินอะไรเนื้ออะไรเนื้อ
เนื้อทอด
เนื้อทอดเออจิ๊ดนี่มีไหมครับเนื้อทอด
อ๋อ
น่าจะเป็นซอยจุแทน
<laughs> อ่าได้ซอยจูได้ไหมซอยจูมันทำไงนะจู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 โอเคพี่
ไม่มี อ่ะจูจูจู เออพี่ก็ชอบไปเราก็ยิ้มแล้วทีนี้
พี่ เอ้ยผมเอางี้ป่ะพี่เดี๋ยวผมว่าให้ผมเลือกคงคงจะไม่รู้เรื่องออสก็เลือกไม่ถูก
เออคงจะไม่ถูกงั้นให้พี่จัดเซตเด็ดๆมาให้พวกผมเลยได้ไหมครับ
ได้ครับอันนี้ไม่ทราบว่ามีท่านไหนแพ้อาหารอะไรกันไหมครับ
อันนี้แพ้ครับแพ้ทะเล
แพ้ เอ
เต๋าแพ้อะไร
อ แพ้ภูเขา
แพ้ภูเขาผมแพ้เมียนะ
<laughs> อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ไปแล้ว เจอสีฟ้าแล้วสีฟ้าแล้ว
ชอบชอบ ไปอ่ะ
ได้
ผมอะไรนะได้ยินไหมครับหันมาว้าปึ๊บสะบัด
ยังยังยัง
ยังอ่ะให้ลุ้นนะฮะ เฮ้ยเอาแล้ว
จะเป็นสีเหลืองแล้ว
Yellow โอเคจับตาดูหนึ่งสองเปลี่ยนไหม
ยังยังยัง
ยังยังยังดูแล้วปั๊บจ่อ ปึ๊บปั๊บ ยังจ้าดูดูก่อนปั๊บ
ยัง เออ เฮ้
เอ้
ยเอาเป็นผู้หญิงแล้วผู้หญิง
ยน่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักเธอ
นี่ นี่ก็เชียว
มาแล้ว ทำได้
เฮ้ยพี่
เฮ้ย ดูเขาเปลี่ยนแล้วเฮ้ย
เออดูใกล้ๆ close up ดูใกล้ๆ
เฮ้ย ดูดูอ่า
นี่ทำทำน้องน้องใช่ได้
เลิฟยูหน่อยเอามือเอามือเลิฟยูไปอ่า
เออ
จำได้ป่ะอ่า
ถึงจะไม่เท่ากันแต่รักกัน
อ่า แต่ละกันไหมนะนะ
นี่มีฮาร์ด
เออ โอ้ยงานตบมือ๊
เอ เก่งมากครับ
ดูอ๋อ
อ่ะ
โอ้ย พี่บูมพี่บูม
พี่ภูมินี่
ดูครับ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เอ๊หลอกเขาหลอกเล่นเออ
คือตาผมไม่ดีไงพี่
เร็วมายืนตรงนี้เหี้ย ดูให้ดู
จะ
ตำรวจดู
ใครวะเนี่ยณเดชน์ เฮ้ยเฮ้ยน่ารักน่ารักชะชะดิกชะครับ เอ๊ะ
เอ๊ะ
จะดิกชะจะดิกชะเออน่ารัก
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยตลกกัน เฮ้ยเอ๊บ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
จะ เออดูดูเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเฮ้ยเออเออ
เอ๊ะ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 
เอ๊ะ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 
เอ๊ะยักคิ้วหรือตา
ดูเอ๊ะ
เอาละครับ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
หนึ่งสองเฮ้ย
เอาละครับหมุนก่อน
เฮ้ย เย้ เฮ้ย
จ้า
เฮ้ย
จ้า
จ้า
เอ๊ะจ้า
เฮ้ย
จ้า
เฮ้ยยังยังยังเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จ้าจริงจ้าจ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
จ้า เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย
เอารอบนี้ใครอย่ายุ่งนะ
เอ้ย ทำไม ไอ้จ้าจริงจ้าจริงจ้า ดูดิเฮ้ย
ใครใครเนี่ย
เฮ้ยใครอะใครอะ เอาเขาหน่อยเหรอ
จะมาแล้วโอ้ย
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครใคร
คุณหน่อยดิ
ใครนะ
คุณหน่อย
เอ้าอ๋อจำได้เหรอ
ได้
จำได้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยให้กูเต้นแทบตาย เพิ่งจะจำกูได้
สวัสดีพี่หน่อยครับ
สวัสดีลุงหน่อยด้วยครับ
ดี
ยินดีต้อนรับลุงหน่อยเข้าสู่สุดปอกอ๊อดกัสเต๋าครับ
ทำไมนักเต้นเหนื่อยวะ
ฮะ
นักเต้นเหนื่อย
โอ้ชราภาพแล้ว
ทั้งหอบทั้งหิ้วเลยพ่อหน่อยกอดพ่อหน่อย เออ บอกพ่อสิวันนี้เดี๋ยวพาพ่อมากิน
เออ
พาพ่อกินอะไร
ไม่รู้ดิ
อะไรหมาอะไร
หมา
หมาอะไร
กินหมาอะไร
หมาไม่ได้
อ๋อ
หมาท่าแร่
บอกไปหมา
ตกใจหมดเลย
บอกว่าหมา
หมาไม่ได้
มาล่า
เออ
ร้านหลงมาล่า
ลาบาล่า
หลงก่อนทีละคำหลง
หลง
มา
มา
ล่า
ล่า
หลงมาล่า
อะไรล่า
เออแล้วแต่มึง
โอ้ยน่ากินไปหมดเลยพี่บูมครับแต่ละซุปแต่ละหม้อแล้วก็วัตถุดิบต่างๆบนโต๊ะเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ได้ครับเริ่มจากน้ำซุปก่อนนะครับน้ำซุปของเราก็คืออันนี้จะเป็นซุปกระดูกหมูนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นซุปมะเขือเทศแล้วส่วนตัวนี้จะเป็นซุปกระเพาะปลานะครับผม
พี่อันเนี้ยแปลกสุดเลยเนี่ยจัดมาน่ารักสุดเลยคืออะไรอะพี่บูม
อันนี้จะเป็นไส้เป็ดครับผม จะเป็นไส้เป็ดของทางร้านเรา
ไส้เป็ดใสมากเลยนะ
ดีด้วยแล้วนี่
ผมผมกินช่วงหัวได้ไหม
ไม่ใช่นะตุ๊กตา
อะไร
เออและอันนี้อะไรครับพี่เนี่ยเซตทะเล
อันนี้จะเป็นเซตรวมทะเลครับก็จะมีพวกปลาช่อนแล้วก็จะเป็นพวกหอยเป๋าฮื้อหอยเชลล์แล้วก็เป็นกุ้งแม่น้ำครับ
ข้างหน้าพี่นะกล่องนั้นอะไรนะ
อันนี้จะเป็นลูกชิ้นกุ้งสดครับผม ใช่ครับ
เออพี่บูมครับนอกจาก เนื้อสัตว์อะไรที่อยู่บนโต๊ะพวกเรานี้ที่ที่หลงหมาล่าเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรพิเศษหรือว่าอะไรที่แนะนำอีกไหมครับพี่
ก็จะเป็นพวกเส้นสดนะครับผม
อ่านี่คนกินหมาล่าจะชอบเส้นสดครับผมเออพี่บูมแล้วก็ ฝากไปถึงแฟนๆที่ดูรายการสุดปอกกันสักนิดหนึ่งครับพี่ทุกคนที่กำลังดูกันอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าแฟนๆดูแล้วแบบโอ้ยอยากมากินจังเลยมาที่นี่จะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างไหมครับ
อืมถ้าสำหรับแฟนๆรายการนะครับก็คือเปิดรายการให้ลูกค้าให้หน้าร้านดูครับเราจะให้บัตรสมาชิกไปหนึ่งใบนะครับจำกัดห้าท่าน
อ่าห้าสิทธิ์แล้วบัตรสมาชิกนี่มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างไหมครับ
จะได้ส่วนลดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่มาทานนะครับ
โอ้โหปกติ ทั่วๆไปนี่เขาลดกันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีบัตรสมาชิกลดตั้ง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่อ่ะนะครับถ้าใครดูอยู่แล้วนะครับอยากกินให้รีบมาเลยครับที่บาโว บี เค ร้านหลงหมาล่าครับปักหมุดมาได้เลยครับ ห้าสิบเท่านั้น ลองกินข้าวเหนียวดิ
เออลองดูดิ
อันนี้
อืม ลูกชิ้นกุ้ง
กัดกัดเลยดิ หยิบแล้ว
กุ้งแท้ๆเลย
การ
กัดกัดไปไม่มีไม่มีแป้งผสมเลย
ใช่
เนื้อกุ้งล้วนๆมาที่นี่แนะนำเลยหลงมาล่าให้แนะนำให้สั่งเลยลูกชิ้นกุ้ง
อร่อยไหม
ทีเด็ด
อืมอร่อย
โอ้โหถูกใจออสแล้วครับท่านผู้ชม
อร่อยอะกัน อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวหมดเลยครับ
หมดเลยนะ
เดี๋ยวหมดเลย
จัดไป
เขาสไลด์มาสไลด์มาแบบบางๆแล้วก็
พอดีเลย
เอาไปจุ่มนะ จะไม่เหนียวไม่อะไรมันละมุนลิ้นอ่ะ
ครับพี่
อร่อยนะ
เหมือนละลายในปากอะออส
นุ่ม
นุ่มๆแม่เนี่ยเนี่ยออสรู้เลยนุ่ม
กุ้งมันทำมันตัวกลมๆอ่ะ โอ้โห พูดบล็อกแบบโชเล่พูดว่า
อืมอร่อย
ๆนี่มาจากคณะอะไร
ไม่ใช่แย่เล่นก่อน แพ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเป็นชก
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโชว์แต่ว่ามา
แต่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 เฮ้ย พี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ลองถามเขาว่าทำเพื่ออะไร
<laughs>
ลีลายบ้า
เอาละ